วันนี้เราจะมาเล่นเกม Death Rail กันนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมอวกาศนะครับ เราจะเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ นี่เราจะไปห้องจองกันแล้วนะครับ ผมเล่นแค่คนเดียวนะครับ มาดูกันนี้ครับว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้ไหมครับ ใน Death Real อวกาศที่นี่นะครับ นี่ยานอวกาศมารับผมแล้วครับ เฮ้ยสวัสดี ตอนนี้ยานอวกาศมารับผมแล้วครับ อืม เราจะไปกันแล้วนะครับคุณผู้ชม เริ่มแล้ว เริ่มเกมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราต้องไปขายทองก่อนนะครับ อืม ไม่ใช่ทองดิก้อนพลังงานมันดำๆสักอย่าง เอามาขายกับให้คุณเอเลี่ยน ขอบคุณ คือตรงนี้มันมีที่เอาไว้รักษาฟรีๆโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ เราจะไปตรงร้านหาร้านขาย ขายน้ำมันนะครับอ๋ออยู่ตรงนั้นเองครับ เราจะมาซื้อน้ำมันนี่นะครับ มันเป็นน้ำเติมน้ำมันอะไรก็ไม่รู้ ก็ใส่แบบนี้ไปเลยครับ ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นอีกนะครับ ผมจะไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นอีกนะครับ นี่คือร้านปืนนะครับ ผมจะซื้อปืนที่ไปครับ สิบบาท มีกระสุนกี่สองยี่สิบหกนัด เรามีกระปืนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็แค่นี้ก็ครบแล้วครับ เราขึ้นรถแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังขี่รถอยู่นะครับ โคตรสบายอ่ะ อืม เรายังไม่เจออะไรแปลกเลย เรามีปืนเก้า เก้าอะไรสักอย่าง คือตรงนั้นมีบางสิ่งบางอย่างเราจะไปสำรวจกันนะครับ อืม น่าจะมีอะไรสักอย่างนั่นแหละ ถูกเพลง มา ออกกันเลย นั่นแหละ อืม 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 เออ วิ่งมาแต่ไกลเลยเนาะ วิ่งมาแต่ไกลเลย เออกะ มาเลย มาเลย ไป ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดใครด้วยนะครับ ชึบ อุ้ย ตรงนี้ไม่แผ่นสังกะสี เก็บไป อันหนึ่ง แผ่นสังกะสียิ่งดีนะครับ มันเอาไว้ป้องกันได้ เหมือนว่าจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไป เก็บไอ้ตัวนี้ก่อนคือเกิล อันนี้อีกอันหนึ่งครับ เยี่ยม อืม ใช้ได้ดีเลย โอเค เผา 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 อันนี้วางไว้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ทำเป็นแผ่นฝา ปิดไว้ตรงนี้นะครับ จะป้องกันได้ เยี่ยมไป อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ผมตายในเกมนี้ คลิปจบทันที เอาถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าผมตายในคลิปนี้ คลิปนี้จบทันที แค่นั้นนะครับ ดูกันนะครับ ผมจะเจออะไรบ้างครับ เจออีก อีก อีก อีกฝั่งหนึ่งครับ คราวนี้ใช้ดาบมันฝ่า อืม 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 ไปดูกันนะครับว่ามีอะไร ข้างบนนี้เป็นแคมป์งั้น โอ๊ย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 อืม เนี่ยอะไรอ่ะ อืม อ๋อ หน้าจอแตกๆแบบนี้ก็ต้องโฟฟับ น่าจะเอาไปขายได้นะเนี่ย เอาไปหนึ่งอันแล้วกัน นี่อะไรนะหลุมอะไรนะ หลุมกระจกอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะไปเก็บซอมบี้กันเลยนะครับ อืม ได้แล้ว เฮ้ย ตัวหนึ่ง ไอตัวนี้อันตราย อืม หัว นี่หัวไม่ค่อยหัว กด แค่นี้ก็คงพอแล้วมั้ง ไป หยิบเข้ารถไฟรู้สึกแปลกๆ มันมาจากไหนเนี่ย อ๋อ มาจากไหนนี่ อ่า อีกอันหนึ่ง ไป ตรงนี้น่าจะมีอะไรนะครับ อืม ตรงนี้แหละน่าจะมี ผมมีปืนผมไม่กลัวหรอกครับ เอาไปกิน อืม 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 หยุด ฝูนหมดแล้ว เหลือแค่สองนัด หมด อืม อืม ตาย ใจหมด ตกใจหมด อืม โอ้ย โอ้ย อืม เก็บมา อืม เราไม่รู้จะเจออะไรอีก โอเค โอเค กระโดดเลย ฟึบ อืม อือฮึ อืม เราจะไปกันต่อ คง อืม เจอ ฮะ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ที่ใหม่ผมไม่เคยเห็นนะ ตอนเล่นครั้งแรก ผมได้เพลงเพลงนี้ผมจำไม่ได้ โอเค ไม่มีตัวแล้วก็ดี ก็ฝนมันหมดนะ อืม อืม นั่นอะไร ผมไม่รู้ จะไปสำรวจกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรถไฟครับ อุ๊ย พูดเลยว่าไม่เข้าใจ อืมพูดเลยวะ เฮ้ยพูดอะไรกันวะ เก่งเหรอ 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 อุ้ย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 ตัวอะไรวะ อุ้ยตายตาย ผมไม่มีปืนทำไงดี หาของก่อน ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอาวุธ ไงดีวะ โอ้ยผมไม่มีปืน เกือบโดนหัว อุ้ยซอมบี้ ไม่ใช่ ระเบิดระเบิด เกือบตาย โอเค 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 จะตาย ไปไปไปลบ ทางนี้ขึ้นมาโอเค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  โอเค นี่คืออะไร โอ้ย ไม่ ซอมบี้เยอะจังเลย เงินปุ๊บ โอ้ยเยอะ เยอะ วิ่งออกก่อน โอ้ย พูดเลยไม่เข้าใจเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยหน้าต่างเหรอ อืมหยิบมาได้ ไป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  เออ คลิปนี้คงจบไปเพียงแค่นี้แหละ แล้วก็ตายเลย โอ้ย